สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจหน้า 250 และหน้า 251 อยู่กันในบทที่ 5 เรื่องของเวลานะคะ และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้อยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ จะมีข้อ 1 ใหญ่ที่โจทย์ให้แสดงวิธีคิด และข้อ 2 ใหญ่ที่โจทย์ให้แสดงวิธีทำแบบฝึกหัดทั้งสองหน้านี้จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เมื่อมีคนเกิดในบ้าน เจ้าบ้านต้องแจ้งเกิดต่อนายทะเบียนแห่งท้องที่ที่เด็กเกิด ภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่เกิด ถ้าน้องเกิดวันที่ 19 สิงหาคม พ่อสามารถแจ้งเกิดอย่างช้าสุดเมื่อใด วิธีคิดในข้อนี้นะคะ เริ่มที่วันเกิดคือวันที่ 19 สิงหาคม นับไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ คือ 31 สิงหาคมเนี่ย จากตรงนี้ 19 ถึง 31 จำนวนวันตรงนี้นับได้ 13 วันนะคะ จากโจทย์บอกว่าต้องแจ้งเกิดภายใน 15 วัน ดังนั้น ต่อจาก 31 สิงหาเดือนถัดมาก็จะเริ่มที่ 1 กันยา ซึ่งเดือนกันยายังเหลือเวลาอีก 2 วันนะคะ ก็จะรวมกันเป็น 15 วัน ดังนั้นก็จะตั้งแต่ 1 กันยาจนถึง 2 กันยายน ตรงนี้ก็อีก 2 วัน ก็จะรวมกันเป็น 15 วันนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือพ่อสามารถแจ้งเกิดอย่างช้าที่สุดก็คือ 2 กันยายน ข้อที่ 2 ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งคิดค่าจอดรถชั่วโมงละ 20 บาท เศษของชั่วโมงคิดเป็น 1 ชั่วโมง ถ้าหนุ่มจอดรถเวลา 11:32 น.และนำรถออกเวลา 15:17 น.หนุ่มต้องจ่ายค่าจอดรถกี่ชั่วโมง และต้องจ่ายเงินกี่บาท ขั้นแรกข้อนี้เราต้องหาระยะเวลาที่หนุ่มจอดรถก่อนนะคะ ซึ่งเริ่มจอดเนี่ย 11:32 น.และนำออกคือ 15:17 น.เราก็ตั้งลบเวลาเลยนะคะ 15:17 น.ตรงนี้คือ ชั่วโมง ตรงนี้ก็คือนาที ลบกับเวลาที่นำออกคือ 11:32 น.จากตรงนี้นะคะ นาทีของตัวตั้งเนี่ยมีน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นต้องไปยืมมาจาก 15 ชั่วโมงนะคะ 15 ชั่วโมงโดนยืมไป 1 ชั่วโมงจะกลายเป็น 14 ยืมมา 1 ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากความสัมพันธ์ของหน่วยเวลา 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที ดังนั้นยืมมา 1 ชั่วโมงตรงนี้ หมายความว่ายืมมา 60 นาที 60 รวมกับ 17 ได้เท่ากับ 77 นาที ตอนนี้เราก็นำ 77 นาทีลบกับ 32 นาทีได้เท่ากับ 45 นาที และ 14 ลบ 11 ได้เท่ากับ 3 ชั่วโมง ตรงนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะว่าหนุ่มจอดรถนาน 3 ชั่วโมง 45 นาที และจากที่โจทย์บอกนะคะ เศษของชั่วโมงคิดเป็น 1 ชั่วโมง หมายความว่าเศษ 45 นาทีตรงนี้ให้นับเป็น 1 ชั่วโมงนะคะ หมายถึงหนุ่มต้องจ่ายค่าจอดรถ 4 ชั่วโมง และโจทย์บอกอีกว่าค่าจอดรถเนี่ยชั่วโมงละ 20 บาท ดังนั้นหนุ่มต้องจ่ายค่าจอดรถ เราก็คำนวณโดยการนำ 4 คูณ 20 เท่ากับ 80 บาท ข้อต่อมาการเดินทางโดยเรือจากกรุงเทพถึงอยุธยาใช้เวลา 3 ชั่วโมง 20 นาที ส่วนการเดินทางโดยรถยนต์ใช้เวลา 2 ชั่วโมง 30 นาที การเดินทางโดยรถยนต์ใช้เวลาน้อยกว่าการเดินทางโดยเรือเท่าใด ข้อนี้โจทย์ต้องการเปรียบเทียบเวลาระหว่างการเดินทางด้วยรถยนต์และการเดินทางด้วยเรือนะคะ ดังนั้นวิธีที่ใช้ในการคำนวณในข้อนี้คือนำเวลาการเดินทางโดยเรือ 3 ชั่วโมง 20 นาที มาลบกับการเดินทางโดยรถยนต์คือ 2 ชั่วโมง 30 นาที ก็จะได้คำตอบของเรานะคะ วิธีทำข้อนี้นะคะ เรือใช้เวลา 3 ชั่วโมง 20 นาที รถยนต์ใช้เวลา 2 ชั่วโมง 30 นาที จากตรงนี้เราจะเห็นว่านาทีของตัวตั้งมีค่าน้อยกว่านาทีของตัวลบนะคะ ดังนั้นเราจะต้องขอยืมมาจาก 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็จะเหลือ 2 และจากความสัมพันธ์ของหน่วยเวลานะคะ เนื่องจาก 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที ความหมายตรงนี้คือนำ 60 นาทีมารวมกับ 20 นาที ก็จะกลายเป็น 2 ชั่วโมง 80 นาที 80 ลบ 30 ได้ 50 2 ลบ 2 เป็น 0 คือการเดินทางโดยรถยนต์ใช้เวลาน้อยกว่าการเดินทางโดยเรือ 50 นาที ต่อมาช่างไม้ทำตู้เสื้อผ้า 8 หลัง เสร็จในเวลา 10 สัปดาห์ 2 วัน เฉลี่ยแล้วตู้เสื้อผ้า 1 หลัง ช่างไม้ใช้เวลาทำกี่สัปดาห์กี่วัน โจทย์ให้เวลา 10 สัปดาห์ 2 วันเนี่ย คือเวลาในการทำตู้เสื้อผ้า 8 หลัง แต่อยากถามแค่เวลาที่ใช้ในการทำตู้เสื้อผ้า 1 หลัง ดังนั้นวิธีที่ใช้ในการคำนวณข้อนี้คือวิธีหารนะคะ เราก็ตั้งเวลา 10 สัปดาห์ 2 วัน หารด้วย 8 8 ไปหาร 10 ได้ 1 ตรงนี้คือ 8 สัปดาห์นะคะ จากตรงนี้ยังเหลือเศษอีก 2 สัปดาห์นะคะ และเนื่องจากความสัมพันธ์ของหน่วยเวลา 1 สัปดาห์ เท่ากับ 7 วัน ดังนั้นเศษ 2 สัปดาห์ที่เหลือ คิดเป็น 14 วัน เราก็นำ 14 วันมารวมกับ 2 วันตรงนี้ ก็จะได้เท่ากับ 16 วัน 8 ไปหาร 16 ได้ 2 เราก็จะได้คำตอบในข้อนี้นะคะว่าเฉลี่ยแล้วตู้เสื้อผ้า 1 หลังช่างไม้ใช้เวลาทำ 1 สัปดาห์ กับอีก 2 วันนะคะ ต่อมาข้อสุดท้าย บอสทำงานพิเศษทุกวันวันละ 5 ชั่วโมง เป็นเวลา 1 เดือน 20 วัน บอสทำงานพิเศษทั้งหมดกี่ชั่วโมง วิธีทำข้อนี้อันดับแรกนะคะ เราต้องหาจำนวนวันที่บอสทำงานพิเศษก่อนนะคะ โจทย์ให้มาเป็น 1 เดือน 20 วัน จากความสัมพันธ์ของหน่วยเวลา เนื่องจาก 1 เดือนเท่ากับ 30 วัน เราจะได้ว่า 1 เดือน 20 วัน คิดเป็น 30 บวก 20 เท่ากับ 50 วัน ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะว่าบอสทำงานพิเศษ 50 วัน ขั้นตอนต่อไปที่โจทย์ให้มาคือบอสทำงานวันละ 5 ชั่วโมง ดังนั้นถ้าเราอยากทราบว่าบอสทำงานพิเศษทั้งหมดกี่ชั่วโมง เราก็คำนวณโดยการนำจำนวนวัน 50 วัน คูณกับเวลาที่ทำงานใน 1 วันคือ 5 ชั่วโมง ได้คำตอบเท่ากับ 250 ชั่วโมง ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในหน้า 250 และหน้า 251 นี้ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ